I need an angel to save me from myself, holding my savior.
Hello everybody, my name is Bas Leear. Welcome to Let's Play Slither dot io. <coughs> Sorry. <coughs> โอเค นะครับก็ขอต้อนรับสู่การแคสเกม Slither dot io นะครับนะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงละ เล่นเลยดีกว่านะครับ เสียเวลาพูด เฮ้ยหวัดดีเอาจะเอาจะเอา เอาใหม่ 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 อยู่ดีๆ กูก็ตาย โอเคนะครับ ก็นี่เลยนะ คือฝีมือของผมนะ ผมอาจจะเล่นกากนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับนะ คือผมเล่นเกมนี้มานานแล้วแต่ว่าฝีมือผมตกแล้วนะครับ ดูสิว่าฝีมือผมจะกลับมาหรือเปล่านะครับ นี่ไง ได้มาแล้วนะครับ เฮ้ยจะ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 อย่าอย่าอย่ามึงอย่ามึงอย่า โอ้โห ตัวใหญ่น่าดูเลย ตัวใหญ่ชิบหายเลย มึง มาดิ ไอ้เหี้ย กูตายซะกัน เอาไหมเอาไหมโอเค นะครับ ตอนนี้ผมจะพยายามเล่นให้ได้นานที่สุด เท่าที่ผมจะทำได้นะครับนะ คือผมจะระวังตัวนะครับ คือฝีมือผมตกแล้วอะเดินไปเดินไป เฮ้ย ดัก ดัก เอ้ย โถ่เอ้ย เก่งฉกาจชิบหายแต่ละตัว เฮ้ย เอ้ย อุ้ย เกือบ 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 สวัสดีครับ <laughs> นั่นแหละ <laughs> สวย โอเค ตอนนี้ตัวผมกำลังจะใหญ่แล้ว อย่ามาแย่งกู อย่า บอกว่าอย่า บอกว่าอย่า ตะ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 เกือบ <laughs> เอาตายแล้วเหรอ กูฆ่ามันตอนไหนเนี่ย ทำไมมันง่ายได้จังวะ เฮ้ย เอ้ย ล้อม ล้อม ล้อมตัวมัน อย่าให้มัน getting away เออ ฮะ ลายต่อไป เออ <laughs> เออ นั่นแหละ สวย หาเหยื่อต่อไปนะครับผม โอ้โห อยู่ใกล้ๆชิดกูเลย เฮ้ย จึ๊บ จึ๊บ อุ้ย เกือบ เกือบ เกือบฆ่ามันแล้ว ล้อมเลยดีกว่า ล้อม <laughs> โอเค ตอนนี้ผมเริ่มตัวใหญ่แล้วนะ อยู่ที่สิบสองแล้วนะครับผม อ่า <laughs> โอเค เอาไปเลยมึงอ่ะ กูให้เลย โอ้โห ตอนนี้เริ่มตัวใหญ่แล้วนะครับผม อยู่ที่สิบสองนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวใหญ่น่าดูกันนะเนี่ย ขอ <laughs> กูตาย โอ้โห ความยาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ด โอ้โห เฮ้ย ยาวใช้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ใช่ ความยาวอยู่ที่ห้าพัน เออ ถ้าเป็นความยาวสูงสุดนี่คือประมาณหมื่น เอ่อ หมื่นที่ผมพูดเมื่อกี้ เนี่ย พูดผิดขออภัยด้วยนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้กูตัวใหญ่อีกแล้วครับผม เฮ้ย ดัก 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 <laughs> โอเค มา ดักอีกตัว ดักอีกตัว <laughs> โอเค เฮ้ย เริ่ม เริ่ม เริ่มฝีมือกูเริ่มกลับมาแล้ว เฮ้ย หนอนประเทศไทยว่ะ สวัสดีครับ ขอ <laughs> ขอข้าวคุณหน่อยครับ จึ๊บ อืม เออ อย่างนี้แหละพอเล่นง่ายหน่อย เอ่อ เอ้ย เจ๊ะ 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 ล้อม ล้อมมันไว้ ล้อมมันไว้ ล้อม อย่าให้มัน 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 เดิน เดิน กระเพกกระผะ โอเค เอาไว้อย่างนี้นะ เดี๋ยวมันก็ตายเองนะครับผม เออ <laughs> ชนหางกูแล้ว โอเค ไปหาเหยื่อรายต่อไปนะครับ อยู่ไหนวะ เฮ้ย ไม่มีตัวใหญ่ๆเลยเหรอ ฮัลโหล มีใครอยู่เปล่า โอ้ แล้วไม่ มีแต่ตัวเล็กล้วนๆเลย ตัวใหญ่หายไปไหนวะ กูต้องหาตัวใหญ่ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยสีเขียวตัวใหญ่วะ อันนี้ อันนี้ใหญ่อยู่ ฆ่ามันดีไหม ฆ่ามันดีปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มัน มันจะหนี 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 เฮ้ย โอ้โห เร็วชิบหายเลย เฮ้ย กลับมา กลับมา กลับ <laughs> โอเค สวย อืม อันนี้เอาไว้ หาตัวใหญ่รายต่อไปนะครับ โอ้ ตอนนี้อยู่ที่สิบห้าแล้วนะครับผม ชืบ เอ้า โอ้ ตัวแบบนี้ไม่เอาอ่ะ อยากได้ตัวใหญ่อ่ะ เฮ้ย ฮัลโหล มีใครอยู่เปล่า เฮ้ย เฮ้ย เรนโบว์ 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 ข้ามมาก่อน เออ <laughs> เออ ง่ายชิบหาย โอเค เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมีแต่ตัวเล็กเลยวะ อยู่ที่สิบสอง เฮ้ย ตัวใหญ่อันดับหนึ่งหายไปไหนวะ โอ้ อันนี้ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับผม เฮ้ย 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 ตะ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 ล้อม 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 ล้อมมันไว้ ล้อมมันไว้ เออ ล้อม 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 ล้อมมันไว้ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ล้อมมันไว้ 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 อย่าให้มันหนีไปได้ มาดิ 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 เร็วๆ เออ thank you ไปละ โอเค กูต้องการตัวใหญ่ๆ ใหญ่มากกว่านี้ อยู่ไหนวะ อ่า อย่าหาก่อนนะครับแป๊บนึง <coughs> โอ้โห ตอนนี้กูยังไม่เจอมันเลย ทำไมวะ เริ่มหาไม่เจอแล้ว อยู่ที่สิบแล้วนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย ล้อมก่อน ฆ่าตัวเล็กก่อนก็ได้ โอ้โห มันไม่มันนะเฮ้ย ทำไมวะ มันเริ่มไม่มันแล้วอะ กูต้องฆ่า กูต้องหาตัวใหญ่ให้เจอ ภารกิจของผมก็คือฆ่าหนอนให้ได้มากที่สุดนะครับ เท่าที่ผมจะทำได้ ไม่ต้องกินเลย ไม่ต้องเอาเลย โอเค ได้มาแล้วนะครับ หนูหนอนพิวดี้พายก็มาว่ะ โอ้ ตัวใหญ่หายไปไหนวะ อยากได้ตัวใหญ่อะ <coughs> Where are you โอ้ ได้ที่เจ็ดแล้ว โอเค ได้ไหมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยมันจะ มันจะให้กูฆ่ามันแต่ มันบอกไม่ได้แดกมันหรอก เฮ้ย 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 เฮ้ยเตะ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 โอ้โห เอากูฆ่ามันได้เฉยเลย โถ่เอ้ยหนอนมันเอ้ยเออ สวย ไม่ต้องมาแย่งของกู ไม่ต้องมาแย่งของกูเลย ไม่ เออ นั่นแหละ โอ้ ตอนนี้ได้ที่ห้าแล้ว มา เฮ้ยจึ๊บ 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 ได้ที่ห้าแล้ว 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 เร็ว โอเค ที่ห้าแล้วโว้ย น้ำหนักอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบแปด คือ นี่แหละ ผมไม่มีชื่อ <laughs> คือผมใส่ชื่อแล้วมันมันมันดันลบออกเองไง เฮ้ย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 โอ้โถ่เฮ้ยหนีไม่ได้เอ้ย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 กูจะฆ่ามัน จะฆ่ามัน โอ้ย แย่ว่ะ โอ้โห ได้ที่สี่แล้ว ได้ที่สี่ได้ที่สี่ โอเค ฮึบอืม นั่นแหละ สวย <coughs> ไป หาเหยื่ออะไรต่อไป โอ้หนอนเริ่มเยอะว่ะ หนอนเริ่มเยอะขึ้น เอ้ยเตะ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 อย่าอย่าล้อมึงไว้หมดแล้ว กูล้อมึงไว้หมดแล้ว <laughs> ล้อมึงไว้หมดแล้ว <laughs> โอเค ล้อมึงไว้หมดแล้ว เออ นั่นแหละ <laughs> กูเกือบชนหางมันแล้วเมื่อกี้ โอเค อ่าฮะ ได้ที่สามแล้ว เอ้ย ที่สอง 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 เฮ้ย จะได้ที่หนึ่งแล้ว เฮ้ย นี่คือครั้งแรกเลยนะเนี่ย นี่คือครั้งแรกเลยนะเว้ย เอาจริงดิ เฮ้ย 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 นั่นแหละ นั่นแหละ มึงไม่ต้อง มึงไม่ต้อง speed เลย มึงไม่ต้องเร่ง speed เลย มึงไม่ต้องมา speed เก้าเลย อ่ะฮะ เออ ดูสิ กูจะได้ที่เท่าไหร่ เออ อย่ามาแย่งของกู โอ้โห <laughs> กูเริ่มตัวใหญ่แล้วเว้ย <coughs> มา สองหมื่นสองแล้ว สองหมื่นสอง ก็จะได้ที่หนึ่งแล้ว เอ้ย ไอ้เหี้ยเกือบออกสนาม โอ้โห ตัวกูใหญ่ โอ้ใหญ่ยิบหายเลย โอ้ เฮ้ย กูต้องหาเหยื่อ อีกที่ กูต้อง กูจะได้ที่หนึ่งแล้ว กูจะได้ที่หนึ่งแล้ว เฮ้ยเกือบ เกือบ เกือบ อะชึบอือฮึ สองหมื่นสองแล้ว ต่อไปก็ สองหมื่นสามแล้วใช่ไหม โอ้ไม่มีตัวใหญ่กูต้องหาตัวใหญ่แล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้จะออกสนามจะออกสนาม <coughs> สีชมพูข้ามดีไหมวะ เร่ง speed มาตายมาตายกูแดก อะจิบจิบจิบอะจิบจิบอะจิบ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยรู้ระทึกแล้วรู้ระทึกแล้วรู้ระทึกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย <laughs> โอ้ยกูตายแล้วโถ่เอ้ยโอ้ได้ที่หนึ่งเลยโอเค ได้ที่สองก็ไม่เป็นไรนะครับ โอ้โห your final rank was โอ้โห สองหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบสาม นี่คือคะแนนที่ดีที่สุดของคุณ <laughs> โอ้โห โอเค ไม่เป็นไรนะครับได้ที่สองก็ถือว่า อ่าเก่งที่สุดแล้วอะ <laughs> นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับอ่า slither dot io นะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นอีกก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับนะ แล้วก็ ถ้ามี challenge อะไรน่าสนใจเนี่ย คอมเมนต์บอกผมได้นะ ผมจะลองทำตามดู ถ้าผมทำไม่ได้ก็ ขอโทษด้วยนะ <laughs> โอเคนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมวิดีโอผมนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม บ๊ายบาย